กราบสวัสดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Sai Studio มื้อนี้สิมา อั่น แก้ไขประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในช่องข้อยเนาะ ก็คือคลิปมีคลิปหนึ่งเนาะที่เฮ็ดอิหยังวะ ที่กินหมาเนาะทุกคน อืม คลิปที่กินหมาเนาะ เกิดประเด็นดราม่ากันทาง YouTube บางคนก็คอมเมนต์ในในทางที่บ่ดีเนาะ มาป้อยมาลามาอิหยังซำมะปิเลยนะคลิปนะข้อยข้อยก็ตอนแรกข้อยก็ว่าสิมันมันข้อยว่าสิบ่เป็นแบบนั้นใด เพราะว่ามันกินหมานี่มันเป็นประเพณีแถวบ้านข้อย ปกติแถวบ้านข้อยอยู่แล้วเนาะ ทุกคนส่วนหลายกินหมาเนาะ แต่ก็มื้อนั้นข้อยได้ถ่ายลงเนาะ ถ่ายลงแล้วก็บ่ได้คิดว่ามันสิเป็นแนวนี้เนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์มีคนเข้ามาเบิ่งเกือบฮอดแสนวิวคลิปนั้นเนาะ ก็ขอขอบใจหลายๆเนาะ เกือบฮอดแสนเนาะ ตอนนี้แปดหมื่นปลายแล้ว อืมหมูก็มีพี่น้องอยู่ทางหลังนะ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ในในทางที่แบบบ่พอใจนะ แบบข้อยก็รู้สึกบ่สบายใจ เข้ามาคอมเมนต์ใดก็มาด่า คอมเมนต์ใดก็มาเว้าใส่ รู้สึกบ่สบายใจเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปแก้ข้อข้องใจให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ได้รู้นำกันเนาะว่าแถวบ้านข้อยนี่ <coughs> การกินหมาเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เพราะว่ามันก็คือแม่นอยู่มันเป็นสัตว์เลี้ยงเนาะ แล้วก็มันก็เป็นอาหาร มันก็เป็นเนื้อที่สามารถกินได้ แล้วก็คนแถวบ้านข้อยสามารถกินมันได้ คนแถวบ้านข้อยนี่กินหมาเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เกือบกินเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ยินเสียงกระดงงัวนี่เนาะ เดี๋ยว <laughs> แต่ว่าข้อยข้อยกินก็บ่แม่นกินหมาเจ้าของเนาะ หมาที่เลี้ยงเองกับมือจะบ่กินเด็ดขาดเนาะ เพราะว่าข้อยก็แพงมันคือกันเนาะ จะกินแบบว่าหมาที่หมาคนอื่น หมาที่เขาเจ้าให้กินเนาะ หมาแบบมันเป็นว้อ โอ๊ยบ่แม่น <laughs> หมาหมาที่มันแบบว่ามัน มันบอกบ่ฟังความว่าซั้นซะ มัน มันไปหาขบเป็ดขบไก่บ่จั่งซี้นะ เขาเจ้าฆ่ามันเลยเขาเจ้าบอกเนาะ เอามาก็มีคนไปเชือดต่างหากเนาะ ข้อยก็บ่กล้าคือกัน นี่นี่คือหมาข้อย อะอะอะมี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 เออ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 อะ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 มีอะเออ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  เออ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 มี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 เออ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 มาแล้วมาเร็วมาเฮ็ดคลิปพี่ไว้เออเออนี่นี่คือหมาหมาข่อยที่เลี้ยงเองกับกับมือเนาะข่อยจะบ่กล้ากินมันข่อยข่อยก็แพงมันหลายเนาะมาแล้วมาแล้วเออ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 มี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 นี่ไงทุกคน <laughs> นี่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 เบิ่งในหันมันหยังฮะหมาตัวนี้เนาะข่อยเลี้ยงมันมาประมาณเท่าไหร่ละนี่ตัวจักปีแล้วล่ะสองปีปลายเนาะเดี๋ยวพาไปใส่โอ๊ยตัวนี้ก็หมาน้อยข่อยตัวนี้ก็ตัวนี้สองตัวนี้บ่กินได้ขาดเนาะแพงหลาย <laughs> แพงหลายสองตัวนี้เลี้ยงเองกับมือเนาะเอาไว้หาขโมยนี่เนาะแต่ว่าบางคนก็สิว่ากินหมาตัวเองเนาะบ่มีความฮักบ่มีความแพงอิหยังมันก็ส่วนหมาที่ข้อยเลี้ยงเองเกลือเองกับมือก็แพงเนาะแพงนี่ทุกคนแพงมันหลายหลาย <laughs> ฮะเห็นบ่แพงมันหลายข้อยก็บ่ข้อยก็บ่กล้ากินคือกันเนาะหมาตัวเองเนาะส่วนที่กินนั่นเป็นหมาคนอื่นหมาที่เขาเจ้าให้กินเนาะเนี่ยหมาตัวนี้ก็หั่นไปละขี้ดื้อหลายหมาตัวนี้ยังมีอีกหมาน้อยสามตัวเนาะเคยเลี้ยงหมาไว้หลายตัวอยู่งัวอีกอยู่ในคอกหั่นงัวก็บ่กล้ากินพี่น้องเอ้ยมันตัวใหญ่โพดอ่าสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนสิเข้าใจเนาะแล้วก็จบเนาะในคลิปที่ประเด็นดราม่าในคลิปนั้นเนาะสำหรับการกินหมาของของคนแถบนี้เนาะสัตว์มันก็คือกินเนื้อทั่วไปเนาะสำหรับบางเขตบางบ่อนก็ที่เฮ็ดให้บ่พอใจเนาะที่เฮ็ดให้บ่พอใจเกี่ยวกับการกินหมานี่ก็ขอโทษมาเนาะขอโทษไว้บ่อนนี้เลยแต่สำหรับข้อยก็บ่คิดว่ามันสิเป็นแนวนี้เนาะอ่าสำหรับแถวนี้ก็เป็นปกติเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อไปเนาะคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่สบายดี